สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวแบบ one day trip ใกล้ๆกรุงเทพกันอีกแล้วนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าใกล้ๆกรุงเทพก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเริ่มเที่ยวกันที่กรุงเทพนี่แหละครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวกันที่บางขุนเทียนนั่นเองค่ะ
และนอกจากบางขุนเทียนที่อยู่ในเขตจังหวัดกรุงเทพแล้วนะครับ ตรงโซนแถวๆนี้ก็จะอยู่ติดกับจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวกันทั้งหมด 3 จังหวัดเลย
และวันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ตามมาได้เลยค่ะ และที่แรกนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แล้วเราก็แวะกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ครัววาสนาซีฟู้ดค่ะ เมนูแรกนะคะยำใบชะครามค่ะ จะแบบแห้งๆหน่อย รสชาติหวานๆ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยดี
กุ้งรูนะครับ ไม่รู้ว่าคือรูอะไร ใครรู้ช่วยบอกทีว่าทำไมถึงชื่อกุ้งรู แต่ว่า เขาแบบ ทอดมาแบบกรอบๆเลยอะ ดูความกรอบ กรอบมาก อร่อยมาก มันมาก
เมนูต่อไปนะคะ เราจะมาลองชิม แกงส้มเนื้อปลากระพงค่ะ เป็นผักรวมนะ มีกระเฉดด้วย เดี๋ยวชิมน้ำก่อน รสชาติออกไปทางหวาน ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เราจะชิมเนื้อปลา ปลาสดดี
มาแถวนี้นะครับก็จะพลาดไม่ได้นะครับว่าจะต้องกินหอยแครงลวกนะครับ ตัวแบบ ใหญ่ๆ สดๆ เลือดๆ อันนี้เขาถามว่าจะเอาแบบ ลวกปกติหรือจะเอาสุกนะ อันนี้คือบอกว่าเอาสุกแล้วนะเขายังเป็นแบบติดเลือดๆอยู่ เดี๋ยวลองดูว่าจะคาวไหม ร้านนี้เขาจะเป็นแบบน้ำจิ้มอันนี้นะ เขาบอกว่าให้กินกับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่ว ให้กินกับหอยแครง ลองกินดู น้ำจิ้มหวานๆ เหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกบดอ่ะ อร่อยดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดสาขาจังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับไฮไลท์ของวัดนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่านี่คือพระปรางมีลักษณะเอียง การเอียงของพระปรางนี้เกิดจากการที่สมัยก่อนนะคะ น้ำท่วม แล้วทีนี้พื้นดินยกขึ้นก็เลยทำให้พระปรางเอียงค่ะ และทางด้านในของโบสถ์นะคะ ก็จะมีพระประธานนั่นก็คือหลวงพ่อโตค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนมัสการข้างในกันนะคะ และทางด้านหน้าของวัดนะคะ ก็ยังมีพระสังกัจจายมหาลาภองค์ยืนขนาดใหญ่นะคะ ถ้าใครอยากขอพรอะไรนะคะ สามารถขอพรที่นี่ได้ค่ะ และทางด้านใต้ของโบสถ์นะคะ ก็ยังมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการลอดพระราหูค่ะ เพื่อสะเดาะเคราะห์หรือว่าขอพรนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือฐานหลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งจะตรงกับหลวงพ่อโตอยู่บนโบสถ์นะคะ แล้วเขาก็จะเอาทองนะคะมาติดตรงนี้ค่ะ
และถ้าใครมาแถวนี้นะครับเขาก็จะมีของกินขึ้นชื่อนะครับของแถวนี้นะครับก็คือกุ้งเหยียดนะครับทุกคนรู้จักไหมครับว่ากุ้งเหยียดเป็นยังไง มันอร่อยมากเลยนะเราก็มาที่ร้านนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่ของแถวนี้นะครับชื่อว่าร้าน กุ้งเหยียดป้าสุนทรนะครับมีที่จอดรถในร้านเลย
และกุ้งเหยียดนะคะ เขาใช้เป็นกุ้งขาวค่ะ ก็ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
รสชาติเค็มๆมันๆเปรี้ยวๆหวานๆ
ใช่กินกับข้าวต้มอร่อยเลย เราก็ซื้อกันมาแล้วนะคะ กุ้งเหยียดป้าสุนทรเขาขายโลละ500นะคะ ซึ่งสามารถแบ่งได้ว่าเราอยากได้เท่าไหร่ แล้วเราก็เลยซื้อเป็นกล่องละ2ขีดค่ะ ก็คือตกกล่องละ100บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครกันแล้วนะคะ และที่นี่นะคะเราจะเห็นว่ามีไก่จำนวนมากค่ะ เพราะว่าถ้าใครมาขอพรและสมหวังเขาก็จะนำไก่มาแก้บน เพราะท่านชอบการชนไก่กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานแดงจังหวัดสมุทรสาครกันแล้วนะคะ ที่นี่นะคะเป็นจุดชมโลมาค่ะ แต่เขาบอกว่านานๆนะคะ จะมีโลมาโผล่มาให้ดู แต่ที่มีแน่ๆก็คือนกนางนวลค่ะ ที่บินบนสะพานสวยมากๆเลยค่ะ และเราก็แวะคาเฟ่กันต่อค่ะ และที่นี่นะคะ A Cup of Afro Cafe ค่ะ
ร้านเขาแบบใหญ่โตโออ่ามากเลยนะ ตอนแรกเราคิดว่ามีตรงนั้นที่เป็นห้องแอร์แล้วก็มีโซน outdoor อยู่ตรงนี้ แต่พอเดินออกมาจะถ่ายรูปมีตรงนี้อีกเยอะมาก มีที่นั่งตรงข้างนอกเยอะมากเลย เนี่ย เดินมาทางนี้อีกได้อีก แล้วเดิน มาทางนี้ จะมีมุมลับอีกนะ นี่เดินมาจนสุดทางอะ ตรงนี้เป็นแบบ private zone มาก นั่งแบบชิลๆเลย ไม่มีใครกวน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ
ที่นี่นะครับถือเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวบางขุนเทียนเลยนะครับ
ถ้าใครมาที่บางขุนเทียนนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดที่นี่ค่ะ
ถ้าใครขับรถมานะ ตรงนี้มันจะไม่มีที่จอดรถนะ เนี่ยพอผ่านตรงสามแยกนี้มา ให้ขับเลยไปก่อนเลยตรงสะพานนี้ไป อันนี้สะพานรักทะเลอยู่ซ้ายมือนะ ให้ขับเลยไปนิดนึงมันจะมีที่จอดรถอยู่ซ้ายมือ คือจอดได้ฟรีเลย เป็นที่ใหญ่ ๆ เลยจอดได้ฟรีเลยนะ ไม่ต้องจอดแบบเสียตังค์นะ
สำหรับที่นี่นะคะเขาก็จะมาปั่นจักรยานกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานกันก่อนนะคะ
ร้านเช่าจักรยานก็จะมีเยอะเลยนะ อยู่ตรงข้างหน้าเนี้ยเลือกได้เลย มีแบบ 4-5 ร้านเต็มไปหมดเลย ราคาเท่ากันคันละ 40 บาท
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นกันแล้วนะคะ ระยะทางก็อยู่ที่ 3.7 กิโลค่ะ แล้วมาดูนะคะว่าเราจะปั่นทั้งหมดใช้เวลาไปเท่าไหร่
อันนี้เป็นช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบป่าโกงกางแบบนี้นะครับร่มรื่นมาก ตอนเมื่อกี้ตอนขึ้นมาคือ แดดตอนเย็นๆก็แอบแรงอยู่นะ แต่พอเข้ามาตรงนี้คือร่มรื่นเลย ระยะทางประมาณ 3.7 กิโลเมตร คือกดจาก Google Map นะ ไปกลับก็ 7.4 กิโลเมตร ข้างในนี้เขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขับด้วยนะ แล้วก็ต้องขับระวังระวังนิดนึง แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ข้างในเนี้ยมันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านนะ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกเขาจะห้ามขับมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ ขับมาไม่ไกลนะครับ จากตรงจุดเริ่มต้นมาสักครู่นะครับ ประมาณ 2-3 นาทีเองเนาะก็ถึงจุดแรกแล้วที่เราจะแวะกันก็คือตรงนี้เลย อุโมงค์ต้นไม้ แชมป์จักรยานโอลิมปิกนะครับ เขาจะขึ้นสะพานนี้นะครับ ด้วยการ อุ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  อุเก่งมาก นะครับ อันนี้เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ อุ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  เก่งมาก มาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุด ให้เดินไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจอดจักรยานไปตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินไป มีให้เดินไป2ทางนะ ทางซ้ายจะเดินไปดูต้นโกงกาง 100 ปี แค่ 50 เมตร แล้วเดี๋ยวถ้าไปทางขวาก็จะเป็นต้นแสมตกน้ำมัน 100 เมตร แล้วเราเดินเข้ามาเราจะรู้ไหมว่าคือต้นไหน <laughs> เดินเข้ามาเราก็สุดแล้วทุกคน เดินเข้ามา 5 วินาที ก็สุดแล้วก็คือต้นไหน ก็คือต้นนี้เหรอ อันนี้เหรอ แล้วรู้ได้ไงว่า 100 ปี
ใช่แหละมีอยู่ต้นเดียวแล้วเขาก็ล้อมอย่างเงี้ย
ไม่มีทางไปแล้วอ่ะ
ถือว่าเป็นงงๆ ไม่รู้อันไหน คือต้นไหน 100 ปี เดี๋ยวไปดู ต้นแสมตกน้ำมันดู ฝั่งขวาว่าเป็นยังไง อันนี้คือทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นทางเดิน เป็นไม้ไผ่แบบนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไหนอีก หรือว่าคือต้นนี้ เนี่ย เพราะเขามีผ้าผูกไว้ คือต้นนี้เหรอ หรือว่าคือต้นนี้ เพราะว่ามีล้อมผ้าอีกแล้ว ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเขาเขียนแสมทะเล แต่ว่ามันตกน้ำมันยังไงอ่ะ ทางเดินมันจะวนรอบออกมานะ ก็คือไม่ต้องย้อนกลับทางเดิม ระยะทางสั้นๆเดินแบบแป๊บเดียวเท่านั้น ไม่เกิน 5 นาทีก็ออกมา ตรงจุดเริ่มต้นแล้ว ถึงจุดตรงนี้เขาจะบังคับวันเวย์นะครับ ให้ทุกคนไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนขากลับเนี่ย เราจะต้องออกมาจากทางนี้ มันก็จะเป็นวงรอบพอดี เราจะไม่กลับทางเดิม เขาเป็นบังคับทางเดียวอยู่แล้ว ไม่มีหลงแน่นอน
ออกมาจากทางเลี้ยววันเวนะคะ เราก็จะเจอทางที่เลียบกับป่าชายเลนนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นกันต่อค่ะ
ใครมาที่นี่นะแนะนำให้มาช่วงบ่ายนะยิ่งเป็นช่วงเย็นใกล้ๆพระอาทิตย์ตกดินอ่ะคือบรรยากาศดีมากแล้วก็ไม่ค่อยร้อนแดดด้วยเพราะว่าถ้ามาช่วงเช้าอ่ะฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ยมันเป็นทิศตะวันออกนะก็คือจะโดนแดดเต็มๆแต่ถ้าเรามาช่วงบ่ายเนี้ยคือฝั่งขวาที่มันมีป่าชายเลนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นฝั่งตะวันตกแล้วพระอาทิตย์อ่ะมันก็คือตกทางนี้มันก็จะ ป่ามันก็จะบังแดดเราไว้เลยเราก็จะขับแบบ ไม่โดนแดดเลยอ่ะ คือบรรยากาศดีมาก ถัดออกมาจากตรงที่ เลียบป่าชายเลนมาสักครู่นะ เลี้ยวมานิดเดียวก็จะถึงตรงนี้เลยเป็น ปลายทางของเราที่เราจะปั่นมาครบ 3.7 กิโล ก็จะเป็นตรงนี้เป็นทะเลแล้วทะเลอ่าวไทย เรามาถึงตอนช่วงประมาณ 5 โมงนะ ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีวันนี้เราเช็ค พระอาทิตย์ตกแล้วนะพระอาทิตย์จะตกตอน 6 โมงแล้วก็เลือกมาตอนใกล้ๆพระอาทิตย์ตกพอดี วิธีการเช็คพระอาทิตย์ตกก็ง่ายๆเลยทุกคนเข้าไปใน Google ได้เลยแล้วก็พิมพ์ว่า sunset มันก็จะขึ้นมาเลยว่าวันนี้ณตรงที่เราอยู่พระอาทิตย์มันจะตกกี่โมง
เราก็ถึงจุดหมายปลายทางในการปั่นจักรยานแล้วนะคะ เราก็ใช้เวลาในการปั่นทั้งหมด 50 นาทีค่ะ
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดีนะแต่ว่าเราต้องรีบออกแล้วเพราะว่า เดี๋ยวทางมันจะมืดนะเพราะว่าทางมันไม่มีไฟเลย เดี๋ยวเรารีบออกไป ขากลับเราจะปั่นแบบไม่แวะเลยนะเพราะว่า กลัวมันจะมืดก่อนเนี่ยทางมันไม่มีไฟเลยนะข้างทางอ่ะ ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วเดี๋ยวมันจะมืดไปหมดเลยทั้งทางนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรารีบปั่นออกไปข้างนอกก่อน ทุกคนเราค้นพบว่าจักรยานมันมีไฟจ้า นี่ แต่ว่าเราก็ ไม่เสี่ยงดีกว่าเรารีบไปดีกว่าเพราะว่ามันมืดมากน่ากลัวมาก ในกล้องมันอาจจะดูสว่างนิดนึงนะแต่ของจริงมันเริ่มมืดแล้ว
โอเคค่ะ เราก็กลับมาถึงตรงที่คืนจักรยานแล้วนะคะ
ขาไปเราใช้เวลา50 นาทีใช่ไหมครับขากลับ15 นาที สับตีนแตกมาก เหนื่อยมากเพราะว่ามืดแล้วเนี่ย ฟ้าแบบ มืดแล้วอ่ะตอนเนี้ย เราเช่าจักรยานกับร้านนี้นะครับร้านที่อยู่ตรงสะพานทางขึ้นเลยนะครับเช่าเสร็จเราก็ขับไปได้เลย
และก่อนกลับนะคะ เราก็แวะกินข้าวที่นี่ค่ะ ครัวตุ๊กตาซีฟู้ดค่ะ และเมนูที่เราสั่งนะคะ เราสั่ง ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ รีวิวบอกว่าแค่ผัดบุ้งไฟแดงก็อร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ อร่อยเลย
เคี้ยวก่อนลูก
ยาวมาก
หมายถึงอะไรผักบุ้งยาวมาก
รสชาติอร่อยดีอ่ะ
ลองชิมผัดผักบุ้งนะครับเขาบอกว่า อร่อย
อร่อยขนาดนั้นนะ
อร่อยจริงๆผัดผักบุ้งอ่ะ อย่าลืมสั่งนะอร่อยจริง
และเมนูต่อไป ผัดหอยเชลล์เอ้ยหอยเชลล์ผัดฉ่า ดูสิ สี ดูสิจะจัดจ้านขนาดไหน
หอยเชลล์ ให้เยอะอยู่นะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ไซส์แบบประมาณนี้ รสชาติเข้มข้น
และเมนูต่อไปนะคะ เป็น ต้มยำน้ำข้นเนื้อปลากระพงค่ะ
น้ำข้นมากจริง
ข้นมาก
ต้มยำร้านนี้เขาใส่ เป็นเห็ดฟางด้วยนะไม่ค่อยเห็นร้านไหนใส่เห็ดฟางแล้วนะเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบเห็ดออรินจิกันซะส่วนใหญ่ น้อยร้านมากแล้วนะที่จะใส่เห็ดฟาง รสชาติโอเคเข้มข้น ปลากระพงก็ให้ชิ้นใหญ่ๆนะหลายชิ้นเลย คุ้มอยู่
และอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งก็คือปูม้านึ่งและแกะให้ด้วยนะคะ ดีมากๆ เราไม่ต้องมาแกะเองค่ะ
จะลองชิมปูมานึ่งนะครับ
ต้องกิน
ขอเป็นกันเชียงนะครับ นี่ แกะมาให้แล้วแบบดีงามเขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้อร่อยนะ เขาไม่รู้ใครเดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยจริงไหม
พริกยักษ์อะนะ
ดีงาม อร่อยมาก
ปิดทริปกันด้วยของหวานค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ9ล้านล้านขนมปังนมสด สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ขอปิดกันที่ร้านนี้นะคะ
และถ้าใครชอบทริปแบบ one day trip แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอกด Subscribe ให้คนละ1ทีนะครับ ข้างล่างนะครับสำหรับทริปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย